เป็นไงคะ Lazada 11 11พูดเลยค่ะฝากเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นแคมเปญใหญ่นะคะ 11 11 เซลล์ใหญ่สุดในรอบปีวันนี้วันเดียวเฟิร์นก็ขอฝากด้วยค่ะ
เออ
รับรองว่าคุ้มแน่ๆ เพราะว่าเขาลดแรงสูงสุดถึง
เออ
90% นะคะ เก็บโบนัสอะไรได้อีกเยอะแยะเลย ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วย ก็บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ค่ะกับ 11 11 ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ช่วงนี้แบบสวยขึ้นนะ
อุ้ยจริงเหรอ
เอ องานแน่นด้วย
มันย้อนแสงหรือเปล่าเลยดูสวย
<laughs> สวยขึ้นเนาะงานแน่นๆเนาะช่วงนี้
ก็ค่ะ ช่วงนี้ก็งานเยอะปลายปีก็จะเร่งถ่ายหลาย ๆ อย่างเนาะเพราะเดี๋ยวทุกคนเขาก็จะหยุดปีใหม่ไปเที่ยวกัน
อ่า อ่า
แล้วก็ พอเปิดมาค่อยมาลุยงานต่ออีกระลอกหนึ่งค่ะ
เออ
อย่างนี้ยังมีเวลารับได้อีกไหมคะเฟิร์น
เออ
อุ้ยรับได้ค่ะ
รับได้เรื่อยๆ
<laughs>
รับได้เรื่อย
เนาะ
ๆค่ะ
เออแผนปลายปีมีอะไรไหมเฟิร์นปีนี้ ไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรอย่างงี้
ไป เที่ยวค่ะไปเที่ยวน่าจะไปอังกฤษกับผู้จัดการ
อ่า อ่ากี่วันวางแผนไว้กี่วัน
คาดว่า2 อาทิตย์ฝ่าๆค่ะ
อืม
เป็นช่วงปีใหม่พอดีเลยไหมหรือว่าก่อนหรือว่าหลังหรือยังไง
ใช่ ก่อนแล้วก็ค่อมไปเลยค่ะใช่
คอมไปเลย
ก็คือไปเขาน์ดาวน์ที่นู่นปีนี้
เพราะ ใช่
อ่าไปอังกฤษ
ค่ะเพราะ ใช
อ๋อ่ อันนี้คือวางแผนไว้แบบว่าล็อกคิวไว้เรียบร้อย
ค่ะเพราะว่าผู้จัดการหนูก็มีญาติๆอยู่ที่นู่นอยู่แล้วเมื่อ2-3
อ่า
ปีที่แล้วก็ไปมารอบหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็หาโอกาสไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวเปิดมาจะต้องแบบลุยละครแล้วลุยงานยาวแล้ว
อืม อ่า อ่า
ไปพักผ่อนเฉยๆใช่ไหมคะหรือว่ามีไปทำอะไร
พักผ่อนค่ะไม่มี plan อะไรเลยค่ะยังไม่มี plan เลยว่าวันไหนไปไหนทำอะไร
แต่ว่าต้องมีคลิปกลับมาให้แฟนๆได้เห็น
เออ
หวังว่าค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวค่ะถ่ายกันเอง
เออ เออ แสดงว่าปกติเวลาไปเที่ยวคือไม่วางแผนเลยใช่ไหมว่าแบบกะว่าแบบเอ๊ะจะไปที่นี่มีแค่หลักๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะไม่เคยมี plan ไม่เคยถามไปไหนบ้างอ่าอังกฤษ
อืม
ไม่รู้
ค่ะอะไรเงี้ยรู้แค่นี้
รู้แค่นี้
อ่า
ตื่นสายทำอะไรชิลๆพักผ่อนค่ะ
อ่าไม่รีบร้อนชาร์จแบตให้ตัวเองนิดนึงอ่่าปีหน้าแบบว่าคนอยากเห็นงานเนาะละครซีรีส์ได้เห็นแน่นอน
ใช่ ใช ได้เห็นแน่นอนค่ะปีหน้าก็จะเริ่มต้นถ่ายทำกันอย่างจริงจังแล้วตั้งแต่ต้นปียาวไปเลยค่ะ
อ่า อ่า กี่เรื่องเปิดปีหน้า
ตอนนี้ที่กำลังจะเปิดชัวร์ๆมี2 เรื่องค่ะ
อ่าแต่บอกไม่ได้ใช่ไหมเล่นกับใครอะไรยังไง
เขายังไม่ให้พูดเดี๋ยวเขาทุบหนู
อุบไว้ก่อนเนาะ เออแต่เซอร์ไพรส์ไหมจะคิดว่าเซอร์ไพรส์ไหม
เฟิร์นว่าจริงๆก็หลายๆหลายๆบางคนก็พอจะทราบอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอาจจะแบบบอกได้ไม่ครบอะไรเงี้ยก็รอทางช่องทางค่ายพูดเองดีกว่า
อืม อ่าแต่สำหรับแบบเฟิร์นถ้าแบบเวลาลงละครทีลงซีรีส์ที่หลายคนจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพันภาพใหม่แน่นอนอะไรเงี้ยเฟิร์น เออ
เฟิร์นก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงว่ามีตอนนี้ก็เพิ่งแบบได้ลองถ่าย
เออ
teaser อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยยังไม่รู้รายละเอียดมากนักเลยค่ะ
เออ อืมแต่เรียกว่าปีหน้าก็คืองาน
แน่นแน่นอน
ลุยทั้งละครมีภาพยนตร์ไหม
ภาพยนตร์ยังค่ะแต่คงกลับมาลุยละครเต็มที่เพราะว่าแฟนๆก็เริ่มบ่นว่าเฟิร์นหายไปจากละครนานอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
จริงหายไปนานขนาดไหนคะเฟิร์น
ก็
ว่าเป็นปีกว่าได้ไหมปีกว่า
ว่า อ่า
ทำไมมันถึงได้หายไปนานขนาดนั้นนะทำไม
ก็ อาจจะเป็นเพราะด้วยเลื่อนบ้างบทเบิดยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยจริงๆแต่ว่าในอีก part หนึ่งเราก็สบายดีก็ถ่ายอย่างอื่นไปก่อนรอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าปีหน้าก็คือได้ดูแน่นอนจุกๆ
ปีหน้าได้ดูไหมไม่รู้แต่ได้ถ่ายแน่นอน
เออ
<laughs>
แต่คนชอบแซวว่าเฮ้ยถ้าเป็นเฟิร์นเนี่ยพระเอกที่เล่นต้องแบบฮอตตลอดอะไรอย่างงี้
พูดเหมือนรู้
พระเอกที่ <laughs> ไม่พระเอกที่เล่นด้วยไม่รู้เออ
แฟนๆก็คาดหวังไงว่าแบบว่าเออมันจะต้อง
เออ พระเอกต้องฮอตตลอด
ฮอตทุกคน
ก็
เป็นโอกาสที่ดี
ค่ะรอดูค่ะ
<laughs> แต่เรียกว่างานแต่ละงานเราก็เป็นโอกาสที่ดีหมดเลยเนาะ
ขอ
ใช่ค่ะแต่ละปีไอ้เรื่อง2เรื่องนี้ก็ character ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนไว้ค่ะ
เออแต่แน่นอนว่าปีหน้าก็คือสองเรื่องจุกๆพอก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วที่เคยบอกว่าเฮ้ยงานละครเราคิวยาวไปถึงปีไหนปีไหนก็คือเป็นล็อตนี้ปะหรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะว่างแล้วค่ะอันนี้ก็คือเป็นปีต่อปีไอ้ที่มันดูเหมือนคิวยาวก่อนหน้านี้คือติดโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เข้ามาได้นะคะทุกคน
อ๋อตอนนี้ไม่มีแล้วโอเค เออ อ่าเลื่อนมา เออ ประกาศรับเลยเต็มที่
ประกาศรับค่ะ
อย่างทำงานหนักแล้วเหมือนคน
อืม
เออผอมลง
ถามว่าผอมลงเรารู้สึกว่าเราผอมลงไหมเฟิร์น
เป็นช่วงๆค่ะพอช่วงไหนขึ้นก็คุมหน่อยอะไรเงี้ยช่วงไหนพอลงก็กินเยอะอะไรเงี้
อืม
แต่ช่วงนี้คนทักเยอะเนาะว่าแบบ
ย ทักว่าอะไรคะ
ผอมลง
อ๋อ ไม่มีมันก็ขึ้นๆลงๆไปตามธรรมชาติแหละค่ะแล้วแต่ช่วง
อ่า
เราได้ชั่งน้ำหนักหรือว่าดูแบบวัดตัวเองบ้างไหมว่าแบบว่าช่วงไหนเราผอมลงอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยเลยค่ะก็จะรู้สึกตัวเองว่าช่วงไหนเริ่มขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาคุมอาหาร
อืม
ถ้าช่วงไหนไม่ขึ้นก็โอ้โฮกินมากเลยค่ะ
อื มแต่ช่วงนี้อยู่ที่อะไร
อย่างตอนนี้อะคะเออเราโอเคกับตอนนี้ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเราก็ยังผอมหรือว่าอ้วน
เออ
โอเคนะคะเฟิร์นจริงๆตอนน้ำหนักขึ้นเฟิร์นก็
อืม
happy กับตัวเองช่วงนั้นที่ได้กินเลยน้ำหนักลงก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติค่ะ
เออ อ่า เออคือเราไม่ได้ซีเรียสกับรูปร่างเราเท่าไหร่
ใช่ค่ะไม่ได้ว่าซีเรียส
เออแต่ขออนุญาตถามเนาะในฐานะนักแสดงเวลาแบบว่าเอ้ยมีคนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันกระทบเรื่องจิตใจไหมว่าแบบบางคนก็บอกอ้วนไปผอมไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผอมไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์นโดนเหรอเฟิร์นเหมือนเฟิร์นไม่ค่อยโดนนะไม่ค่อยโดนใช่
ไม่ค่อยโดน แต่ก็ชิวๆเนาะ
เพราะว่าคงใส่จะขึ้นลงเป็นนิสัยคนน่าจะชินแล้วอะไรเงี้ย
เออ ก็คือแล้วแต่
ใช่
อืมโอเคเดี๋ยวฝากปีใหม่ไหม ปีใหม่ฝากแฟนๆเดินทางปลอดภัยนิดนึง
ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะก็ไปหาครอบครัวหรือทำอะไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะไม่ประมาทนะคะการ์ดอย่าตกในทุกอย่างด้วยค่ะ
อืม ไม่เอาอะไรมา โอเค